อ่ะตรงนี้นะคะในเรื่องของ recitation เนี่ยคือเนื่องจากว่าวิชาการเรียนที่นี่เนี่ยนะคะเป็นวิชาที่ค่อนข้างที่จะยาก การที่จะให้นักศึกษาเนี่ยสามารถที่จะ capture เนื้อหาเนี่ยหรือเข้าใจทีเดียวในแต่ละบทเนี่ยจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างยากมากๆนะคะเลยจำเป็นที่จะต้องมีการที่อาจารย์เนี่ยจะเขาเรียกว่าให้ ที เอ เนี่ยหรือ Teacher Assistant ผู้ช่วยเนี่ยเข้ามาที่จะสอนนักเรียนนะคะก่อนที่จะมีการสอบจริง โดยการ recitation เนี่ยก็คือจะมีก่อน midterm สอบ midterm แล้วก็ก่อนสอบ final นะคะ recitation เนี่ยก็จะรวบรวมหลักสูตรเนื้อหาทั้งหมดที่มีใจความสำคัญนะคะสำหรับนักศึกษาเนี่ยนะคะแล้วก็จะมาเขียนในเป็น recitation note นะคะลองเปิดดูนะคะก็จะมีการเก็บรวบรวมนะคะในเรื่องของสูตรต่างๆ มาตรงนี้นะคะ ก็จะมีนะคะมีสูตรต่างๆนี้ทำให้เป็นการง่ายกับนักศึกษาเนี่ยในการสร้างความเข้าใจมากขึ้นนะคะเนื่องจากว่าทางสถาบัน MIT เนี่ยเวลาเรียนปกติแล้วเนี่ยมันจะค่อนข้างยากแล้วก็จะมีทั้งเคสมีทั้งสูตรอะไรงงไปหมด ก็ในเนื้อหาส่วนที่เป็น recitation เนี่ยก็จะทำให้นักศึกษาเนี่ยมีความเข้าใจมากขึ้นนะคะมาในเรื่องของการบ้านค่ะนะคะการบ้านเนี่ยก็จะมีหก หกอันนะคะอย่างเงี้ยค่ะทุกคนจะต้องทำการบ้านแล้วก็จะต้องมีคะแนนนะคะก็จะมีการบ้านแล้วก็มี solution ก็คือคำตอบนะคะให้ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะเข้ามาทำแบบฝึกหัดนะคะแล้วก็ดูคำตอบได้นะคะอย่างกรณีนี้เนี่ยการบ้านเนี่ยก็ต้องส่งเขาจะมีบอกสูตรบอกอะไรต่างๆนะคะก็ทำการบ้านส่งเออเนื่องจากว่า ข้อสอบเนี่ยมันจะค่อนข้างยากมากนะคะในแต่ละปีเขาจะมีส่วน section ที่เรียกว่าเป็นข้อสอบนะคะซึ่งจะมีตั้งแต่ปี สองพัน เออมีตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะคะถึงปี สองพันสี่ นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยจะมีคำตอบนะคะแล้วก็มีทั้งข้อสอบอยู่ด้วยกันทำให้นักศึกษาเนี่ยสามารถที่จะมาเรียนรู้จากข้อสอบเก่าๆนะคะแล้วก็ข้อสอบของ MIT เนี่ยทุกปีมันจะยากขึ้นเรื่อยๆนะคะจึงจะมีความจำเป็นอย่างยิ่งในการที่จะเข้ามาเรียนรู้ในเรื่องของข้อสอบแล้วก็คำตอบก่อนที่จะสอบนะคะนอกจากตรงนี้แล้วเนี่ยจริงๆแล้วท่านเนี่ยก็ยังสามารถที่จะไปดูวิชาอื่นๆได้ด้วยเหมือนกันนะคะเอาเราลองยกตัวอย่างวิชาอะไรดีนะคะสมมุติว่าเป็นวิชาประวัติศาสตร์นะคะเอาประวัติศาสตร์อะไรดีนะคะลองเอา Reading in American History นะคะเห็นไหมคะเขาก็จะมีหลักสูตรของเขาเกี่ยวกับเรื่องประวัติศาสตร์อเมริกานะคะและตรงนี้เนี่ยก็ยังจะมีในเรื่องของเหมือนเดิมนะคะก็คือมี overview ในเรื่องของ syllabus นะคะปฏิทินนะคะปฏิทินก็จะมีเรียนว่าเรียนอะไรบ้างนะคะแล้วก็เหมือนเดิมค่ะนะคะส่วนนี้เนี่ยนะคะก็สามารถที่จะทำให้ทุกท่านเนี่ยเข้าไปอ่านข้อมูลได้ หากท่านต้องการรับข่าวสารใดมาได้ที่ newsletter sign up นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยท่านก็จะสามารถรับข่าวสารจากของ MIT ได้ หรือว่าท่านจะใช้แชร์กับโซเชียลมีเดียตรงนี้เพื่อจะเป็นการเผยแพร่ข้อมูลดีๆ ให้กับเครือข่ายสังคมต่อไปนะคะ ค่ะก็ขอฝากตรงนี้ไว้ด้วยนะคะ แล้วก็หากท่านใดมี ข้อคิดเห็นอย่างไรนะคะก็สามารถแนะนำกันมาได้นะคะ ในการที่เราจะทำให้เกิดการศึกษาเกิดขึ้นนะคะในประเทศไทยเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลยุคไหนก็ตามนะคะควรที่จะจัดให้มีการเรียนฟรีด้วยการใช้ระบบอินเทอร์เน็ตนะคะแล้วก็ใช้ courseware อย่างนี้เพราะว่าตรงนี้เนี่ย จะเป็นศูนย์รวมในการใช้ข้อมูลนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย การที่ใช้ e-learning อย่างเดียวเนี่ยนะคะก็เป็นประโยชน์แต่ว่าจริงๆแล้วถ้าจะให้ดีเนี่ยควรจะมีการอ้างอิงหลักสูตรนะคะจากสถาบันที่ได้รับการยอมรับแล้วในต่างประเทศนะคะเข้ามานะคะนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะคะขอแสดงให้เห็นอีกนิดนึงว่าไม่ไม่เพียงแต่สถาบัน MIT เท่านั้นนะคะที่ทำแบบนี้นะคะทั่วโลกตอนนี้เนี่ยก็เข้ามาเป็นสมาชิกนะคะของ Open Courseware Consortium นะคะซึ่งเป็นสมาพันธ์หลักสูตร Open Courseware ของโลกนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยประเทศไทยเนี่ยยังไม่ได้เข้ามา Active ในด้านนี้นะคะแต่ว่าสำหรับ Member คือสมาชิก ที่เป็น ที่เข้ามาตีพิมพ์หลักสูตรที่จะแชร์กันตรงนี้ทั่วโลกเนี่ยนะคะจะมีทั้งอัฟกานิสถานออสเตรีย
อืม
ออสเตรเลียนะคะท่านจะสามารถสังเกตได้จากตรงนี้เลยค่ะว่ามีกี่ประเทศบ้างนะคะอัฟกานิสถานออสเตรเลียออสเตรียบราซิลนะคะแคนาดาโคลัมเบียชิลีนะคะมีฝรั่งเศสนะคะอิสราเอลแม้กระทั่งญี่ปุ่นญี่ปุ่นนี่มีเรียกว่าแทบจะทุกมหาลัยของเขาเลยนะคะเกาหลีนะคะเม็กซิโกนะคะแล้วก็ซาอุดิอาระเบียสเปนนะคะอังกฤษประเทศไทยเนี่ยนะคะมีเพียง Thailand Cyber University นะคะซึ่งเป็นโครงการที่เรียกว่าอาจจะยังไม่เป็นรูปแบบเต็มเต็มวงจรนะคะก็เข้ามาตรงนี้ซึ่งจริงๆแล้วตรงนี้ก็เรียกว่ายังไม่ได้มีการสนับสนุนจากทางรัฐบาลนะคะหรือว่าสนับสนุนจากหน่วยงานผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะจึงขอเอ่อวิงวอนให้ตรงนี้เนี่ยนะคะได้ออกมีการทำให้เป็นรูปธรรมมากขึ้นนะคะเพื่อจะได้มีการเปรียบเทียบหลักสูตรของประเทศไทยนะคะให้เป็นในระดับสากลนะคะเพราะว่าในการพัฒนาเยาวชนไทยเนี่ยให้เข้าสู่ระดับโลกได้เนี่ยจำเป็นจะต้องมีการอิงมาตรฐานจากระดับโลกด้วยเหมือนกันนะคะก็ขอฝากไว้แค่นี้ค่ะขอบคุณค่ะ